สวัสดีค่ะ ขอนำเสนอบ้านพร้อมที่ดินทำเลทองนะคะ บ้านหลังน่ารักเลยนะคะ ล้อมรั้วแล้วมีเพื่อนบ้านพร้อมนะคะ แปลงนี้นะคะอยู่บ้านเลื่อมจังหวัดอุดรธานีค่ะ ทำเลดีๆนะคะ ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวก ราคา 1,800,000 บาทค่ะ เป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ พร้อมเฟอร์นิเจอร์ พื้นที่ขนาด 69 ตารางวาค่ะ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัวนะคะ ทำเลการเดินทางสะดวกสบาย บ้านหลังท้ายซอยค่ะ จอดรถได้หลายคันด้วยนะคะ อยู่ใกล้โรงพยาบาลอุดร อยู่ใกล้โรงพยาบาลวัฒนา หนองประจักษ์ สนามบิน ตลาดโพธิ์ศรี และโรงเรียนอีกหลาย ๆ แห่งเลยค่ะ พื้นที่ตรงนี้น้ำไม่ท่วมนะคะ บรรยากาศร่มรื่นและมีลมเย็นตลอดทั้งวัน เฟอร์นิเจอร์แถมให้นะคะ พร้อมเฟอร์นิเจอร์นะคะ บ้านพร้อมเฟอร์นิเจอร์ สำหรับการอยู่อาศัยค่ะทุกท่านการเดินทางสะดวกนะคะ 1,800,000 บาท บ้านมือสองค่ะ สนใจโทรคุยสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมหรือนัดชมตัวบ้านนะคะ ติดต่อนัดหมายกับผู้ขายตามเบอร์โทรและ ID ไลน์ใต้คลิป 2 ช่องทางในการติดต่อนะคะสำหรับวันนี้ JK โนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ